สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ได้ออกไปซื้อแซนด์วิชนะคะอาหารนะคะเจ้าประจำนะคะ Lebanese นะคะ Lebanese ก็คือเลบานอนนั่นเองนะคะก็จะได้มาเป็น แบบนี้นะคะของสามีวันนี้ไม่กินแซนด์วิชนะคะ น่าทานมากทุกคนเจ้าโปรดเจ้าประจำเลยนะคะ ดูสิคะ เซตนี้ไม่ถึง10ยูโรนะคะน่ากินมาก แล้วก็ส่วนตัวของขวัญนะคะก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชไก่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้างในเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะแล้วก็ มีเฟรนช์ฟรายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่20ยูโรนะคะวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะวันสบายๆนะคะจะไม่เข้าครัวทำอาหารนะคะจะเป็นวันที่ freedom นะคะของหนูนะคะก็จะไปซื้อกินเอานะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ2วันนะคะที่ไม่เข้าครัวเนาะก็จะซื้อกินง่ายๆนะคะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าอาหาร Lebanese หรือเลบานอนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะน่ากินมาก ไม่ไหม้แบบนี้นะคะอร่อยมากค่ะ เซตเมื่อกี้นะคะเป็นของสามีนะคะเดี๋ยวมาดูแซนด์วิชของน้องขวัญนะคะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ แป้งเขาก็จะกรอบๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ชิ้นนี้นะคะแซนด์วิชชิ้นนี้นะคะแค่5ยูโรนะคะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ200กว่าบาทนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแป้งกรอบๆแบบนี้นะคะข้างนอกกรอบๆข้างในก็จะมีผักสลัดนะคะแล้วก็มีเนื้อไก่นะคะส่วนอกนะคะ น่ากินมากอันนี้เป็นเจ้าประจำนะคะจะต้องไปซื้อกินเกือบทุกอาทิตย์นะคะสามีก็ชอบมากค่ะ โอเคนะคะยังไงน้องขวัญขอตัวกินก่อนนะคะ นี่เลยค่ะวิธีการกินก็ ง่ายๆนะคะ กินแบบบ้านๆนะคะไม่มีอะไรพิถีพิถันเนาะส่วนมากคนต่างประเทศนะคะเขาจะไม่ใส่ลงจานนะคะเขาก็จะกินแบบนี้นะคะ ฉีกกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็กัดนะคะ แป้งเขากรอบมากนะคะกรอบนอกแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผักสลัดนะคะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะมะเขือเทศนะ แล้วก็ปรุงด้วย เกลือนะคะแล้วก็พริกไทย แล้วก็ผงปาปริก้านะคะส่วนใหญ่แล้ว ที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็น อาหรับหรือว่าเป็นฝรั่งเศสนะคะส่วนมากเขาจะปรุงอาหารเขาจะเน้นเกลือนะคะพี่ๆขาเขาจะไม่มีซอสนะคะซอสถั่วเหลืองถั่วดำเหมือนบ้านเรานะคะเขาจะเน้นเกลือเป็นหลักนะคะ น้องขวัญนะคะแต่งงานมาอยู่กับสามีนะคะคุ้นชินนะคะตอนนี้นะคะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับวัฒนธรรมของเขาที่นี่นะคะเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราส่วนมากก็จะลงจานอย่างเดียวนะคะแต่ว่าที่นี่ บางสิ่งบางอย่างนะคะอาหารบางสิ่งบางอย่างเราก็กินแบบนี้นะคะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรนะคะซื้อมาก็ไม่ต้องจัดลงจานนะคะก็นั่งกินแบบนี้กินแป๊บๆก็เสร็จนะคะก็จัดการเอาไปทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะไม่ต้องมาล้างจานนะคะ อร่อยมากแล้วก็มีราคาไม่แพงด้วยนะคะ ส่วนตัวนะคะขวัญและก็สามีนะคะเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆนะคะสามีน้องขวัญกินง่ายมากนะคะบางทีก็ ผัดผักบุ้งให้กินนะคะแล้วก็ไข่ทอดแบบนี้นะคะแกก็กินได้นะคะ กินง่ายมากแล้วก็เป็นคนชอบกินผักนะคะเนื้อสัตว์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ บางทีนะคะ บางวันไม่รู้จะทำอะไรให้สามีกินนะคะก็ เอาไข่นะคะมาทอดใส่เห็ดนะคะชัมปิยองนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ แค่นี้นะคะแกก็กินนะคะ กินง่ายจริงๆนะคะบางอย่างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะอาหารของประเทศ เลบานอนนะคะหรือว่าโซนอาหรับนะคะอินเดียนะคะ ส่วนมากเขาจะเน้นกินเนื้อแพะกันนะคะเนื้อแพะหรือแกะประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็ โซนอินเดียก็จะเน้นกินเนื้อไก่เป็นส่วนใหญ่นะคะ อาหรับนะคะเลบานอนอะไรประมาณนี้ก็จะกินแกะหรือแพะเป็นหลักนะคะเนาะก็จะกินแต่ละประเทศก็จะกินที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่า คนไทยนะคะกินหมดเนาะทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อปลาของทะเลนะคะเนาะแต่ว่า มุสลิมนะคะส่วนมากก็จะกินแบบ เนื้อแกะเนื้อแพะแล้วก็ไก่ เนื้อปลานะคะเป็นหลักนะคะ ส่วนตัวน้องขวัญนะคะกินหมดค่ะ กินทุกอย่าง แซนด์วิช1ชิ้น5ยูโรอิ่มค่ะถามว่าอิ่มไหมอิ่มมาก คุ้มราคานะคะ เป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำเลยนะคะเป็น ผู้สูงอายุนะคะขายเนาะเป็นสองสามีภรรยานะคะแต่ว่ามีอายุที่เยอะแล้วนะคะ แต่รับรองว่า ร้านนี้นะคะ ทำสะอาดมากค่ะแล้วก็สดใหม่ทุกวันนะคะ เป็นลูกค้าประจำจนบางทีไปถึงนะคะไม่ต้องออเดอร์นะคะเขาบอกว่าแซนด์วิช2อันใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนรู้ใจเลยนะคะ ของตัวเองก็ได้กินหมดแล้วนะคะ ก็ไปแย่งสามีกินอีกด้วยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสับนะคะแล้วก็ ใส่ หอมหัวใหญ่นะคะพริกไทยลงไปนะคะ แค่นี้นะคะปรุงแค่นี้แต่ไม่รู้ว่าทำไมรสชาติออกมาแล้วอร่อยมากนะคะ คนไทยนะคะทำอาหารปรุงไม่รู้จะปรุงยังไงนะคะบางทีออกมาก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะแต่เนี่ยเขาเน้นแต่แบบ เป็นเครื่องเทศแล้วก็เกลือนะคะแบบอร่อยมาก จุก โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องขวัญก็ต้อง ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการกิน อาหารที่ไม่ได้ทำเองนะคะ ใน1วันนะคะ กินอะไรนะคะ เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาที่ไม่เข้าครัวทำอาหารนะคะ บ้านของน้องขวัญนะคะ ก็จะไปซื้อนะคะ ซื้อแล้วก็ห่อกลับนะคะ หิ้วกลับมากินที่บ้านนะคะ เป็นอาหารที่ง่ายๆ บางทีก็กะบับนะคะกะบับ หรือว่าแซนด์วิชนะคะ ไม่งั้นก็ ไก่ KFC นะคะเนาะแล้วก็ มีอองปอกเต้นะคะซูชินั่นก็คือUber Eats นะคะ Deliver ถึงบ้านนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะกิน กะบับนะคะ แซนด์วิช Lebanese นะคะ แล้วก็ ไก่ KFC นะคะ แล้วก็เบอร์เกอร์นะคะแมคโดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าวันไหนไม่เข้าครัวก็จะสั่งของที่กินง่ายๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ฮารุฮาราอะไรนะคะเนาะโอเคนะคะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องขวัญก็ต้อง ขอตัวลาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ลิงก์มาคุยกันได้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญ Thai Sabaidee ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ